คนคนหนึ่งจะโทรแจ้งรถพยาบาลได้อะ แจ้งรถพยาบาลมาหน้าบ้านได้แล้วต้องแจ้งว่าที่ไหนอย่างไรเกิดเหตุอะไร อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ต้องไม่เด็กแล้วปะตอนนี้มีเบอร์แล้วนะคะไม่ยากหนูก็รู้เหมือนกันว่าไม่ยากแค่มีเบอร์มันวันนี้เบอร์มันต้องลงทะเบียนด้วย
มันรู้หมดแล้ว รู้ส่วนหนึ่งแล้ว บอกเพศด้วย
แต่เป็นผู้หญิง
ใช่ เป็นผู้หญิง
โทร เขาต้องดูไลฟ์สดแน่ๆคนที่ทำอ่ะเหมือนท้าทายคนที่โทรแจ้งรถโรงพยาบาลกับแจ้งตำรวจเป็นเบอร์เดียวกันเราตกใจแล้วก็เราก็จะรู้สึกแบบไม่ปลอดภัยก็คือหลอนไปหมดเลยนะทุกคน
ทำเอาหลายคนเป็นห่วงเมื่อว่าที่คุณแม่อย่างสาวธัญญ่าอาร์สยามเจอมือดีโทรป่วนหนักถึงขั้นแจ้งเหตุเท็จเรียกรถพยาบาลมาถึงหน้าบ้านโดยสาวธัญญาเธอก็ได้เผยผ่าน Facebook ส่วนตัวว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีคนโทรสั่งของให้มาส่งที่บ้านแล้วให้เก็บเงินปลายทางอยู่หลายครั้งจนเหตุการณ์มันเริ่มหนักขึ้นเมื่อล่าสุดมีคนโทรเรียกรถพยาบาลมาถึงหน้าบ้านเธอโดยกุเรื่องว่ามีคนล้มในห้องน้ำหมดสติซึ่งเธอก็ได้ขอเบอร์คนที่โทรแจ้งกับพนักงานส่งของและเจ้าหน้าที่เพื่อดำเนินการแจ้งความและหาตัวคนก่อเหตุต่อไปก่อนจะวอนขอให้คนที่ทำแบบนี้หยุดเพราะนอกจากจะสร้างความกลัวให้กับเธอแล้วยังสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่ๆเจ้าหน้าที่และคนอื่นๆอีกด้วยซึ่งต่อมาสาวธัญญาก็ได้ออกมาไลฟ์สดเล่าเหตุการณ์ดังกล่าวพร้อมกับเผยอีกด้วยว่าตอนนี้พอจะมีข้อมูลเกี่ยวกับคนที่โทรมาป่วนบ้างแล้ว
ไม่สงสัยใครเลยค่ะเพราะว่าคิดว่าแบบอาจจะมี เด็กรู้เท่าไม่ถึงการหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มานั่งคิดว่าถ้าสมมติว่าเป็นเด็กใช่ไหม เด็กจะสามารถเรียบเรียงเหตุการณ์หรือสามารถโทรแจ้งหรือสามารถให้รายละเอียดกับเจ้าหน้าที่จนเจ้าหน้าที่มาถึงบ้านอย่างนี้ได้หรออย่างนี้ไง หลายๆครั้งแล้วก็ให้มาเซเว่นมาส่งเราตลอด กับการที่ คนคนหนึ่งจะโทรแจ้งรถพยาบาลได้อะ แจ้งรถพยาบาลมาหน้าบ้านได้แล้วต้องแจ้งว่าที่ไหนอย่างไรเกิดเหตุอะไร อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ต้องไม่เด็กแล้วปะมันถึงจะเรียบเรียง
ไม่ถ้าเด็กมันจะใช้แอปเซเว่นเป็นได้ไง
ใช่แล้วถึงจะแบบสามารถแบบเรียบเรียงเหตุการณ์ได้ว่าใครเป็นอะไรที่ไหนอย่างไรแล้วสามารถทำให้รถโรงพยาบาลมาถึงที่บ้านได้อย่างเงี้ยแบบหนูว่ามันไม่น่าจะใช่เด็กไงตอนนี้มีเบอร์แล้วนะคะซิมอะตอนนี้คือรู้แล้วว่าเป็นทรูนะคะแต่ว่า เราไม่สามารถแบบเช็คชื่อหรือว่าอะไรได้เพราะต้องรอว่าตำรวจจะแบบ จะช่วยหรือว่าอะไรยังไงไหมเพราะว่า อันนี้ไม่รู้ไงเคยแจ้งแบบกรณีแบบเคสพวกแบบ คุกคามหรือว่าเคสแบบ ที่มีแอคปลอมมาป่วนหรือมาขู่ฆ่าอะไรเงี้ยหนูเคยแจ้งหมดแล้วนะทุกคนหนูไม่เคยได้ความคืบหน้าอะไรเลยหนูก็เลยไม่ได้หวังอะไรเยอะก็รอแค่พรุ่งนี้ว่าพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะดำเนินการอย่างไร แต่จริงๆไม่ยากหนูก็รู้เหมือนกันว่าไม่ยากแค่มีเบอร์มันวันนี้เบอร์มันต้องลงทะเบียนด้วย
มันรู้หมดแล้ว รู้ส่วนหนึ่งแล้ว บอกเพศด้วย
แต่เป็นผู้หญิง
ใช่ เป็นผู้หญิง
โทรเขาแจ้งหน่วยงานไว้แล้วทุกคนว่า ก็คือเบอร์นี้โทรไปอ่ะเขาก็จะรู้แล้วว่าก่อกวนอย่างเงี้ย
เอิ้นหยังบ่เอิ้นให้เนาะ เอิ้นรถโรงบาล มื้อหน้าสิบ่รถตำรวจพู้นติมา
แล้วก็ไม่ทันขาดคำจริงๆค่ะ หลังจากที่หนุ่มอาโลสามีของสาวธัญญาบอกว่ารอบนี้เรียกรถพยาบาล รอบหน้าคงเรียกรถตำรวจ ซึ่งพอตกเย็นของวันนั้นก็มีรถตำรวจมาถึงหน้าบ้านจริงๆค่ะ ซึ่งพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกว่ามีคนโทรมาแจ้งว่ามีคนทะเลาะกันในบ้าน ซึ่งจากเหตุการณ์นี้ก็ทำให้สาวธัญญาของเราคาดการณ์ว่าผู้ก่อเหตุอาจจะคอยจับตาดูเธออยู่ งานนี้ทำเอาสาวธัญญาของเรารู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย จนไม่รอให้ถึงพรุ่งนี้กันแล้วค่ะ ยอมลำบากรีบหอบลูกในท้องไปแจ้งความกลางดึกเลยทีเดียว
แล้วหนูไลฟ์สดตอนประมาณ5 โมงเย็นมั้งทุกคน5 โมงเย็นหรือ5 โมงหรือ6 โมง หนูไลฟ์สดแล้วเสร็จปุ๊บ เขาต้องดูไลฟ์สดแน่ๆคนที่ทำอ่ะ ยังไงก็คือต้องดูไลฟ์สดแล้วก็เหมือนแบบเหมือนท้าทาย
อาจจะดูอยู่ตอนนี้ก็ได้
แล้วตอนนี้ก็อาจจะดูอยู่ก็ได้ไง เหมือนท้าทายอะว่าแบบกูทำได้อีกนะอะไรเงี้ย
อะไรกับระบบ
คือแบบหนูไม่อยากบอกข้อมูลเยอะแต่ว่าอันเนี้ย ถ้าถามอย่างเงี้ยก็คือหนูสามารถ confirm ได้แล้วนะคะว่าเป็นคนเดียวกันเป็นคนเดียวกันคนเดียวกันหมายถึงว่า คนที่โทรแจ้งรถโรงพยาบาลกับแจ้งตำรวจเป็นเบอร์เดียวกัน เพราะฉะนั้นเขาก็กำลังจะแบบ แกล้งแล้วก็ท้าทายว่าแบบมึงจะทำอะไรกูได้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะในส่วนของหนูเนาะก็มีผลกระทบก็คือหมายความว่าเราก็ตกใจนึกออกปะเราตกใจแล้วก็เราก็จะ รู้สึกแบบไม่ปลอดภัยเหมือนแบบมีคนกดกิ่งอะไรเงี้ยตลอดมันก็จะรู้สึกแบบ รู้สึกกลัวๆแล้วตะเกียออกไปโรงพักหรือออกไปนั่งกินข้าวก็คือหลอนไปหมดเลยนะทุกคน หลอนไปหมดแบบคิดเยอะไปหมดแต่ว่าในส่วนของที่ รบกวนเจ้าหน้าที่เนี่ย หนูว่าอันเนี้ยน่าคิดกว่า นะคะเพราะว่า เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลหน่วยกู้ภัยอย่างเงี้ยเขาทำงานเพื่อสังคมไงเขาก็ไม่ควรจะมาเสียเวลาอะไรแบบนี้นะคะ คือตอนนี้เดี๋ยวให้เป็น ตามขั้นตอนของเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนนะคะ เพราะว่าพี่ๆที่สน.คันนายาวก็ดูแลดีอยู่ค่ะทุกคน หรือว่าถ้าเกิดว่าอะไรยังไงไม่ได้จริงๆ ก็ค่อยเป็นขั้นตอนต่อไป
ซึ่งหลังจากที่สาวธัญญาออกมาชี้เป้าว่าผู้ก่อเหตุเป็นผู้หญิง ก็ทำเอาโซเชียลต่างก็คาดเดากันไปต่างๆนานา ไม่รู้ว่าสาวธัญญาเคยไปสร้างศัตรูไว้ที่ไหนหรือเปล่า อาจจะเป็นผู้หญิงที่ไม่ชอบสาวธัญญา หรืออาจจะเป็นคนที่เล่นสนุกโทรป่วนไปเรื่อยก็ได้ พร้อมกับให้กำลังใจสาวธัญญากันยกใหญ่ งานนี้เราคงต้องรอติดตามกันต่อไป หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม แอดจะนำมารายงานให้ทราบกันต่อไปนะคะ